ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านโอตะเวานะครับ เอ่อ อำเภอไพลิน ที่ประเทศกัมพูชา ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยางนะครับ ที่สวนยางอันเนี้ยมันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือว่าน้ำยางเนี่ยออกน้อยกว่าปกตินะครับ ออกน้อยกว่าปกติ แล้วว่าเท่าที่ถามจากทางเจ้าของเจ้าของเอ่อสวนเนี่ยแกก็บอกว่า พื้นพื้นที่อย่างนี้เป็นแห้งแล้งเนาะเราก็เลยจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม SuperNANO ของ The Best เนี่ยนะครับว่า
បងច្រើន បងច្រើន
เราจะแก้ปัญหาเรื่องยาง
តែចិត្ត ជា
นะครับ แก้ปัญหาเรื่องยางว่า มันจะช่วยได้ยังไงบ้างนะครับ
បងច្រើន
ผมแนะนำวิธีการใช้นะครับ เราเราจะผสมผสม The Best Super Nano ของเราเนี่ยนะครับหนึ่งเม็ดต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ซึ่งเราจะทาหน้ายางทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณที่เราจะทาหน้ายางเนี่ยนะครับ เราจะทาทั้งบริเวณที่เป็นรอยรอยมีดนะครับ สูงขึ้นไปประมาณสามสิบเซน แล้วต่ำลงมาสามสิบเซนโดยทารอบเลย นะครับ ทารอบเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้ง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทาต้นนี้ให้ดูนะครับ แล้วเราจะใช้ The Best Super Nano ที่เราผสมที่เหลือเนี่ย เราจะลดที่โคนต้นเลย หนึ่งเม็ดนะครับ ผสมน้ำยี่สิบลิตร ลดประมาณห้าต้น เดือนละหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วเราก็จะมาลองลองมาดูว่าตั้งแต่วันนี้ ไปอีกรอบหนึ่งอีกเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยยางจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองจะลองทาให้ดูนะครับ เราผสมผสม The Best Super Nano ในขวดนี้ก่อนนะครับ ต่อน้ำ หนึ่งขวดนี่นะครับ เพื่อเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องการจะเร่งเร่งความอุดมสมบูรณ์ของต้น เราเลยใช้ปริมาณที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำ ทาไปเลยนะครับ เพราะอันนี้เป็นเป็นชีวภาพไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์ แล้วก็พืชนะครับ เหมือนกับเป็นมันเป็น ยาสามัญประจำพืชนะครับสำหรับพืชเราก็ทาไปเลยครับ ทาเข้าไป ทาบริเวณบริเวณที่เรากรีดยางเลยนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่วข้างบนนะครับ อย่างที่ผมบอกข้างบนสามสิบเซนจากใบมีดที่กรีดนะครับ แล้วข้างล่างสามสิบเซนจากใบมีดที่กรีดทาขึ้นไป นะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่ว ไม่ต้องกลัวว่ายางที่ได้ออกมาคุณภาพจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นชีวภาพนะครับ เป็นชีวภาพทาให้ทั่ว ทาให้ทั่ว ทาไปให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อเราทารอบ นะครับ ทาให้รอบเลย ใบที่โดนกรีดทาเข้าไปนะครับ พวกนี้จะบำรุงผิวของต้นไม้ด้วยนะ ผิวจะเรียบขึ้นนะครับ เราทาเสร็จแล้ว ส่วนที่เหลือเราผสมน้ำยี่สิบลิตร นะครับ ผสมน้ำยี่สิบลิตร สมมติว่า สมมติว่าเราเอาเนี้ยไปผสมน้ำยี่สิบลิตรเสร็จ ลดที่โคนต้นเลยครับ
លឿណាអាហ្នឹងល្អហ្មង។
មកមកចាក់តាមគល់ដែរ
ถ้าลองดูว่าอีกเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันมันจะให้ผลยังไงกับเรา
ពង ដែរ
นะครับเราคงต้อง
នេះយាយ លាបសាកមើល
ต้องเอ่อ ขอทางเจ้าของไร่
ទៅពេលបាន ថតមាន ណាលាប
ลองดูอีกทีนึงว่า หลังจากที่เราทำอย่างนี้ไปแล้ว
រាប់ រាប់បានដាក់
มัน
ក្រោយ។
เป็นยังไงบ้าง